ทำมาหากินโดย สบู่วิตามินซีและอ ี ผิวดูสวยด้วยวิพาดา
บ้านมันล็อกคอ
ป้าทำไงก็ได้ให้หนูหายเมื่อยคอ
โอ้
อะไรจะขนาดนั้นตากแหม
อะไร มันเกินไปแล้วแม่ทำไม ขอต้อนรับป้าปุ้มนะคะ ต้องบอกว่านี่คือหมอนวดมือทองคิวทองค่ะป้าปุ้มสวัสดีค่ะ
มาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีคุณผู้ชมพร้อมกันคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน ป้าปุ้มนวดจนเสียขบวนเลยอ่ะตั๊กอ่ะ
ป้าจ๋าเบาๆนะ
ป้าจัดเลยจัด
อ๋อของนิดๆแค่นี้เอง
อย่ากัดฟันอย่ากัดฟัน
น้ำตาไหลไหมอ่ะ
อย่าน้ำตา
สบายอ่ะลองกำมือใหม่ กำได้ไม่ลง ถ้ามีปัญหาเรื่องแขนแข็งแล้วก็กำมือไม่เข้าใช้เส้นนี้เลยค่ะ
เขาจะไปทำเองเหรอคะ
ทำเองเลยค่ะนี่ค่ะ
มันทำเองไม่ได้
เนี่ยได้ค่ะนี่ค่ะ
ป้า บอสหนูไม่เป็นไรใช่ไหมป้า
เนี่ยการเนี่ย
แต่จะบอกให้นะว่าจะจองคิวป้าปุ้ม
ป้าหนูไม่ต้องป้าหนูไม่
จองคิวป้าปุ้มต้องนัดข้ามปีเลยนะตอนนี้คิว
ฝรั่งมาที่บ้านโอ้ยเอาป้าปุ้มไปเหยียบเท้านะโอ้ no work
no work
no massage nothing ฆ่าเลย
ไม่เอา
ทำไมเอาเลย
ไม่เอาเลยไม่เอาคิวเลย
กลัว เพราะว่ามีคนมาทำมดลูกหย่อนแล้วเราเหยียบเราใช้ขาหยั่งแล้วเราก็เอาเท้าเหยียบเข้าไปคือให้มดลูกมันเข้าอู่
เข้าอู่
แต่นี่ก็เห็นบอกอุ้ยเมืองนอกไม่มีอย่างนี้เมืองไทยเขากลัวเขาไม่เอาแต่เมียสุดยอด
อ๋อฝ่ายเมียชอบ
ป้าคิวป้ายาวถึงตอนไหนตอนนี้ถ้าสมมติว่าหนูจองป้าเนี่ย
ไม่ต้องค่ะไปได้เลยค่ะตอนนี้ไปได้เลย
ไม่ต้องจองข้ามปี
ยกเว้นเสาร์อาทิตย์จะแน่น
อ๋อ
วันธรรมดา
จะต้องคอย
ยังออกบูธอยู่ไหมแบบนู่นไปนี่อยู่ไหม
เราก็ออกบูธเมืองทอง
เหมือนเดิม
ค่ะแล้วก็ออกงาน รับเชิญอย่างนี้
โอ้โหสุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วอยากบอกว่าแข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
คุณป้าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
72 แล้วค่ะ
72 แล้วพลังที่นิ้วมือที่กดมาแบบหนึบมากเลยอ่ะ
ถ้าเราไม่มีกำลังถ้าเราไม่ศึกษาในกรณีของเส้นทั้งหมดเรามี 72,000 เส้นในตัวเรา
โอ้โห
แต่10 เส้นเท่านั้นที่ดูแลสุขภาพ
อ๋อเหรอ
ป้าจะบอกให้ฟังนะมีเส้นที่หนึ่งนะอิทาปิงคลาสุมานากาละทาลี สาหะนรังสีทุวาริจันทภูสัง รุชังกีสินีกูสุมังมี10 เส้น เพราะอี10 เส้นมันอยู่ที่ตูด
ใช้10 เส้นเท่านั้นเอง
ใช้10 เส้น
นวดมากี่ปีแล้ว
เกือบ20 ปีแล้วค่ะ
ตอนที่ป้าจะเป็นหมอนวดป้าเคยอัมพฤกษ์อัมพาตมาก่อนนะ
เริ่มมาจากตัวเรา ป้าอยู่ชุมพรถูกพายุเกอยู่ไม่ได้ ก็หนีจากพายุเกมาตั้งนับหนึ่งใหม่ที่จังหวัดอ่างทอง ก็มาสร้างโรงสีมาเลี้ยงหมูมาทำกิจกรรมแล้วถากหญ้าไป พอถากหญ้าไปเสียงอะไรเนาะ มันดังฟ่อฟ่อมันแผ่แม่เบี้ยสู้พะเนี่ยแล้วใครถ้าโดนอย่างนั้นแล้วมาเจออย่างนั้นคิดดูดิอะไรจะเกิดขึ้น
วิ่งป่าราบ
มันจะวิ่งไล่เราอ่ะมันจะวิ่งไล่เรามาฉกฟ่อฟ่อหนีวิ่งอ้วนๆมานี้วิ่งไปหกล้มมาข้างหน้าเอาหลังลงดีว่าโชคดีว่าไม่ได้
มันก็กลัวเรา
มันก็กลัวเราอสรพิษเนาะ
แล้วพอล้มแล้วเป็นไงคะ
8 เดือนผ่านไปเนื้องอกไปทับเส้นประสาทเยื่อหุ้มเส้นประสาทอยู่ข้างหลังไม่เดินค่ะ8 เดือนไม่เดินไม่ทำอะไรไม่หวยตัวทั้งสิ้น ถืออย่างเดียวว่า อย่าฆ่าตัวตาย จดหมายที่เขียนลาตายทุกวันนี้ยังอยู่เลย20-30 ปียังอยู่
เขียนจดหมายเลยเหรอ
นึกถึงลูก2 คนที่เรียนจะเรียนปริญญาตรีอยู่ถ้าเราตายลูกเราจะอยู่ยังไง สู้ฮึดสู้
แล้วอะไรที่ทำให้ป้ากลับมาดีได้อะ
ก็น้องสาวมาจากสหรัฐอเมริกามาเห็นพี่สาวที่ว่าไม่เดินแล้วก็ให้เงิน 20,000 สมัยก่อนเนาะเมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว 40 นะให้เงิน 20,000 อยู่เอาเงินตัวนี้ไปหาหมอเดินทางไปหาหมอรามาก็ผ่าตัดด่วน ผ่าตัดด่วนเอาเนื้องอกออกเอาพังผืดออกแล้วก็ดามใส่เหล็กทุกวันนี้ยังใส่เหล็กอยู่นะ ใส่เหล็กอยู่คืบกว่า ใส่เหล็กอยู่ แล้วเดี๋ยวดูมาดูกิจกรรมที่ป้าทำและป้าสอนให้คนอื่นว่าการใส่เหล็กมันไม่มีปัญหาสำหรับเรื่อง ตรงนี้ นี่คือเราพอรักษาใส่เหล็กกลับบ้านมาเพื่อนของลูกสาวมาจากออสเตรเลียก็ชวนแม่ไปเรียนนวดเท้ากันเถอะ 2,000 3,000 เนี่ยจับแป๊บเดียวได้ตังค์แล้ว ผมออกค่ารถให้ผมเสียค่าเรียนให้750ก็เรียนกันเฮ้ย10 วันเราก็ไปเรียนตรงนั้นมาผลสุดท้ายได้ผลพอเรานอนในมุ้งสมัยก่อนไม่มีมุ้งลวดพอนอนเข้าปวดมันก็ยังมีการปวดอยู่มันไม่ได้หายเคียวใช่ไหมเพราะตูดเรายังไม่ขับเคลื่อนถึงใส่เหล็กมาแล้วเราก็ปุ๊บ ไปเจอหมอในมุ้งอันนี้หมอในมุ้งไม้ป้าปุ้มรักษาอัมพาตได้ทุกส่วนสัตว์เฉพาะไม้อันนี้ดูแล้วจำแล้วเก็บเอาไปทำไม่สงวนลิขสิทธิ์
นี่แข็งแรงมาก
โอ้ดูดิ
เห็นไหมฮะ แต่นี่มุมไม้กดสลักเพชร เห็นไหมฮะไปได้ปวดหลังถ้าเราขับเคลื่อนอย่างเงี้ยปุ๊บขับเคลื่อนอย่างเงี้ย
แข็งแรง
หลังล่างหรือหลังบนแม่
ข้างบุตรงก้นกบเราพอดีตรงที่เราปวดนั่นแหละ แล้วก็ทำเงี้ย
72
ทำให้ได้
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ได้ข่าวว่าฉีก
เดี๋ยวเขาเล่นบอกว่า สามารถฉีกขาได้180นะจ๊ะ โอ้โหแม่
ผู้หญิงทำมาหา
ร่วมทำมาหากินโดย ครีมกันแดดโจลีน่าพลัส
หนีเมียมาสบายสบาย ไม่มีทางเขาจะมาหาผมเจอตอนมีเมียนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
อะไรหนีใคร
ใครปล่อยควายมาใครปล่อยควายมาออกมามันมาทำอะไรตรงนี้
มัวแต่เดินตากแดดอยู่นี่แน่ทาครีมกันแดดหรือยัง
โอ้โห ผมมีแล้ว ผมมีโจลีน่าพลัส
เราสองคนไม่ว่าจะไปไหนนะ เราต้องมีครีมกันแดดโจลีน่าพลัสไปเป็นเพื่อนด้วย
เขามี SPF 50บวก PA บวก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 จำได้ไหมมันหน้าผมเมื่อก่อนเป็นไง มันเป็นฝ้าตรงนี้หมดเลย ตอนนี้ใช้โจลีน่าพลัสมันจางลงเยอะเลย
ใช่แล้ว เพราะว่าเวลาออกแดดตัวเองไม่ทาครีมกันแดด พอหลังจากใช้อย่างต่อเนื่องแล้วเป็นไง
โอ้โห ตอนนี้สาวติดเยอะเลย ตอนนี้สาวติดเยอะเลยตอนนี้
ทั้งฝ้าทั้งกระทั้งรอยดำคุณผู้ชมขาแลดูจางลง เพราะว่ามีส่วนผสมที่เป็นสารสกัดนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย และที่สำคัญวิตามินซีจากสารสกัดผลไม้ที่มีชื่อว่าคาคาดูพลัมทำให้รอยฝ้ารอยกระแลดูตื้นและจางลง
ผมชอบเพราะว่ามันไม่เหนียวนะแหม่ม
บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะหน้า
ขอบคุณแหม่มที่ให้ผมรู้จักโจลีน่าพลัสมันดีมากเลยนะ ถ้าคนอื่นอยากได้ครีมกันแดดโจลีน่าพลัสต้องทำยังไง
สั่งผ่าน add ไลน์ @jolina plus หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเช็คได้ที่
Search Google หรือ Facebook ครีมกันแดดโจลีน่าพลัส
1 หลอดราคา 1,290 บาท เราไม่ขาย เราขายเพียงแค่ 999 บาท
ได้ทั้งสองหลอดเลย ต้องรีบโทรตอนนี้เลย เพราะว่าถ้าไม่โทรตอนนี้นะ เดี๋ยวของจะหมด
ไปไหนมาไหนเนี่ยชะล่าใจไม่ได้ แดดมีความร้ายแรง เป็นภัยเงียบที่เรานึกไม่ถึง
มันมาทุกทางเลย
เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยเราควรจะป้องกันไว้ก่อน
ร่วมทำมาหากินโดย ครีมกันแดดโจลีน่าพลัส ปกป้องพร้อมช่วยบำรุงและคุมมัน
อันนี้จะใช้ได้เยอะเลยค่ะเนี่ย
แล้วก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมแม่
แล้วก็ดูที่กำลังเราน่ะ มันจะอ่อนไว้แม่ไม่มีอ่อนค่ะ
มันมีกี่ท่าเนี่ยแบบว่าไว้แค่ตรงก้นกบอย่างเดียวเหรอจ๊ะป้า
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวจะให้ดู พอได้ท่าหลังแล้วใช่ไหมฮะแขนติด
แขนติด
แขนติด ไปเลยค่ะ แขนติดอยู่ทีนี้ปุ๊บเนี่ยไปได้หมดเลย แขนติดไปได้หมด มันไปถึงปลายนิ้ว เห็นไหมฮะเนี่ยไปได้หมด อันนี้แขนติดนะ ใช้ท่านี้สุดยอด ไม่เกิน3 วันหายเนี่ยปิดทิ้งนะนี่แขนติดนะ แล้วก็มาคอที่ปวดคอ
มีแบบตรงคอป่ะ
คอ
โอ้ไม้มหัศจรรย์มาก
โอ้โห
อันน่ะ
ลุกเองลุกเองเลยอ่ะ
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
เราทำเองที่บ้านได้เลย
เดี๋ยวสิ
ทำที่บ้าน
อยากรู้ว่าค้นพบได้ยังไงอ่ะ
จากตัวเรา
ประสบด้วยตัวเราเอง
มีประสบด้วยตัวเราเอง คือตัวเราเองเนี่ยป่วย เราทำยังไงถึงจะหายป่วย เราทำไงจะหายดีถึงจะดีขึ้น
แล้วนานไหมคะแม่กว่าจะหายอัมพาตอัมพฤกษ์
ไม่กี่เดือนค่ะ
ของแม่เป็นเรียกอัมพาตหรืออัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์ถ้าอัมพาตนอนที่อัมพฤกษ์นี่ยัง
พอ
ไหวอยู่เดี๋ยวให้จะดูหัวเข่านะหัวเข่าที่ล็อกที่เดินแล้วก็เดิน
อ๋อ
อย่างเงี้ยปุ๊บทำยังไงให้เดินอย่างเงี้ย
ให้มันยืดหยุ่น
อ้าวทุกคนมาจับดู
ทำไมคะ
ไม่เลื่อน มันจะดึง ไม่เลื่อน
ไม่รู้อ๋อมัน
ไม่เลื่อน
มันไม่ขยับ
และแป๊บเดียว6 วินาทีมาดูกันเลยว่าทำอะไรได้มั่ง
พี่สุอย่า
ไปแล้ว
ค่ะไม่ฝืน
ไปแล้วเห็นไหม มันปลิ้นมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว เนี่ยปลิ้นมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว อึ๊บอีกทีหนึ่ง อันนี้คือพังผืด
อุ้ย
โอ้ย
เลื่อนแล้ว
เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
แต่อันนี้ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บค่ะ
ป้าจ๋ารู้ไหมว่าเข่าข้างนี้มีปัญหาอยู่
ลองดูอ้าวไฟห้างมา
เฮ้ย
ไปได้ยังไง
ป้าจ๋า
ทำไมเจ๊จะทำไมอ่ะพี่สุ
ไปห้างไม่ได้ถ้าหัวเข่าติดแล้วไปห้างไม่ได้ยังไงก็ไปห้างไม่ได้
ได้แต่มันไม่ได้ขนาดนั้นดูข้างนี้สิข้างนี้มันมาเห็นไหม
เพราะข้างนี้มันติด
แล้วการเป็นหมอนวดอาชีพมาได้ยังไง
จากตัวเราเอง ป่วย แล้วจะเอาที่ป่วยเราเนี่ยไปรักษาคนอื่นคนอื่นน่ะ 72,000 เส้นเหมือนตัวเรา เขากับเราก็เหมือนกันฉะนั้นเราทำที่ตัวเราเองตัวเราเองเป็นแล้วก็ให้คนอื่นทำให้คนอื่นก็ได้ผลที่สุดยอด
นวดจนได้รางวัลเลยเหรอ
ทั่วประเทศไทย4ภาคเราได้อันดับหนึ่งของภาคมา3 ปีซ้อน47 48 49ค่ะ
โอ้ยเก่งมากนวดป้าคิดค่าบริการยังไง
ของป้าถ้าป้านวดอย่างเดียวคนเดียวไม่ได้เพราะว่าเรากำลังไม่พอต้องแบ่งเฉลี่ยกันคนโน้นบ้างคนนี้บ้างฉะนั้น เรามีลูกน้อง10 คนอัดให้ลูกน้องมีวิชาหมดทุกคนแล้วพอเราเช็คคนนี้แล้วเราดูหมอว่าคนไหนเขาจะกินยาขนาดไหนหมอคนนี้ไปเลยปุ๊บจับให้คนนี้คนนี้คนนี้เอาไม่ได้นะคุณมีพลังไม่พอคนนี้ปุ๊บจะต้องย้ายคนนี้ไม่ได้คือจัดหมาก จัดคนแล้วก็จ่ายยาให้เฉพาะ คนที่เป็น
ก่อนนวดต้องวัดความดัน
ต้องวัดความดันเช็คไข้แล้วก็เจล
ล้างมืออย่าง
ล้างมือก่อนที่จะเข้าห้องนวดเรา จะต้องทำหมดทุกครั้ง
ค่าบริการ
ของป้าชั่วโมงละ300 2 ชั่วโมง600แต่ว่าคนหนึ่งคนใดที่เก็บมดลูกที่มดลูกพิการหรือนกเขาไม่ขัน
ทำไงคะ
ส้นเท้าสิคะ
งัดเสยเลย
เสยเลย
แล้วทำท่าไงคะ
มีโต๊ะด้วย
มีโต๊ะด้วยแม่ยังมีแบรนด์ของตัวเองมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองเป็นสมุนไพรเอายกมาดู นี่มีอะไรบ้างคะแม่จ๋า
เมื่อเช้าก็คิดถึงพิธีกรทุกคนทุกคนอยากได้
มะม่วงนี้ท่านได้แต่ใดมา
บนต้นสิคะ
อันนี้มาจากต้นบ้านของแม่
ต้นที่บ้านหมดทุกอย่างเลยค่ะนี่ก่อนจะมาถึงก็บอกเก็บหน่อยเก็บหน่อยนี่พริกคนเอง
และผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างแม่คะ
ผลิตภัณฑ์เราก็มีอันนี้คือนางเอกของเรา
อะไรฮะ
นี่แหละค่ะนางเอกของเราน้ำมันนวด เช้าแล้วก็ตัวนี้อยากสวยอยากงามเหมือนป้าปุ้มก็ทาเช้าทาเย็นทาเช้าทาเย็น
เป็นโลชั่นนะ
เป็นโลชั่นค่ะอันนี้
มีหลายอย่างเลย
เราก็จะมาฝากพิธีกรทุกคนนะคะอันนี้คือมะกรูดหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ดองด้วยน้ำผึ้งล้วนๆไม่มีน้ำสักหยดเลยดื่มแต่ค่ะ
แม่จ๋าแล้วเห็นบอกว่าสร้างงานให้คนในชุมชนด้วย
เราจะเก็บคนพิการเอามาทำงานที่บ้านขาหักท่อนหนึ่งเราก็ไปรักษาที่บ้านเขาพอหายแล้วกระโดกกระเดกมาถึงปิดข้างแล้วก็มาข้างแล้วก็มาปลูกพริกปลูกมะเขือ
โอ้ให้อาชีพ
หักข้างพอมาหาป้าหักสองข้างเลยเหรอ
ก็หักข้างเดียว
ป้าจ๋า
แล้วเราก็มาเสริม
อันนี้เป็น
แล้วสบู่นี่ทาผัวหอมเมียค่ะ
ถ้าผัวหอมถึงเมียป้าเนี่ยป้ามาออกรายการเดี๋ยวจะต้องคนโทรมาถามเยอะมากจะไปหาป้าได้ที่ไหนจะไปจองนวดได้ยังไง
อ๋อดูใน YouTube ค่ะพิมพ์ว่าป้าปุ้มทุกอย่างขึ้นหมดเลยค่ะ
ทุกช่องทาง
ทุกช่องทาง
ความร้ายกาจของเจ้าโควิดนั้นส่งผลกระทบไปทุกธุรกิจค่ะรวมถึงวงการนวดแผนไทยของป้าปุ้มด้วยโอ้โหช่วงนี้หยุดชะงักไปตามๆกันค่ะต้องเว้นระยะห่างช่วยชาติหยุดเชื้อค่ะมาตรการผ่อนปรนเปิดให้บริการนวดเมื่อไหร่คุณผู้ชมก็สามารถยกหูโทรศัพท์ไปสอบถามพูดคุยได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะอยู่ในวัยเกษียณแต่ยังมีเรี่ยวมีแรงไม่หยุดอยู่เฉยๆคุณผู้ชมค่ะลุกขึ้นมาตั้งใจทำมาหากินขอบคุณป้าปุ้มมากค่ะ
See you again, see you again นะคะคุณหมอ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะกะละแมรออยู่สักครู่เดียวค่ะ
ทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ขอต้อนรับพิธีกรสาวที่ตอนนี้มีตำแหน่งเป็น CEO ของบริษัท Power Shot ค่ะ เธอเป็น Founder นะคะ เธอเป็น Founder และกำลังจะเป็นเศรษฐีพันล้านในวันนี้พรุ่งนี้กะละแมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ยังไม่ถึงเหรอพันล้าน
น้องรับค่ะน้องรับค่ะช่วงนี้นะคะไปไหนคนถามคำถามถึงหรือยังอะพันล้าน
น่าจะได้แล้วนะ
โอ้สาธุค่ะจะพยายาม
ถึงแล้วแหละแต่มันเป็นเป้าหมายนะ
ใช่สิ
เป้าหมาย
ปีนี้แหละพี่จะทำให้ได้เลย
หนูและพี่จะเป็นเศรษฐีพันล้านในวันนี้พรุ่งนี้
เอาใจช่วยดิฉันด้วยค่ะ
เดี๋ยวก่อนตอนนี้หนูคือ founder ของบริษัท
Power Shot
Power Shot ทำอะไรบ้าง
ธุรกิจอะไรบ้าง
เอาจริงนะคะ CEO หรือว่า founder หรือ entrepreneur หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทำแต่สากกะเบือยันเรือรบค่ะ ทำตั้งแต่จะไปแพ็คของเลยด้วยค่ะ ตอบไลน์คิดผลิตภัณฑ์นะคะโปรโมทขายผงชงนี่เกือบหยิบกล้องมาถ่ายตัวเองด้วยอะไรด้วย
ชมเห็นเลยถ้าใครติดตามกะละแมทั้งใน Facebook แล้วก็ใน Instagram นะตื่นเช้ามาแม่สวัสดีเธอ
สวัสดีจ้าพวกเธอ
บางทีอยู่ในรถนะเธอไม่มีเวลาอยู่ในห้องในรถก็ใส่เลยไปไหนก็ใส่ไปเลยเป็นตัวอย่างของคนที่ดูแลสุขภาพแม่เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายให้หนุ่มแหม่มเป็นคนแรกๆนะเพราะว่าอยู่ๆแม่ลุกขึ้นมาออกกำลังกายมากินอาหารดีอะไรเงี้ย
คือเราแบบรู้เลยว่าไม่มีวิธีทางลัดไหนนอกจากการกินของดีและการออกกำลังกายนอนพักผ่อนการกินของดีไม่ใช่หมายถึงของแพงนะไม่ใช่ว่าเอากินของดีงั้นเดี๋ยวเราไปกินหมูหันอะไรกันดีกว่าเป็ดปักกิ่งมันไม่ใช่อย่างนั้นการกินของดีคือกินให้มันดีต่อร่างกาย เพราะสุดท้ายแล้วเมื่อกินของดีเข้าไปมันก็ย้อนกลับมาเป็นสุขภาพที่ดีและสุขภาพที่ดีร่างกายที่ดีมันจะนำพาไปสู่การทำมาหากินได้เงินอีกตั้งมากมาย
ถูกต้อง
พี่ดูแม่มาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการจนถึงวันนี้หนูมาไกลมาก
ดูดิไกลไหมล่ะดูลูก
โอ้ยค่ะ
คุณนี่เอามาลงเอง
อันนี้รูป 2-3 ปีผ่านมา ตอนนั้นก็เป็นผมสั้นอยู่
ยังเลี้ยงอยู่
อันนี้ยังพอไหวนะหนูว่าเคยเอารูปตอนที่หนูเข้าวงการปี 40เป็นผู้ประกาศข่าวปีแรก หน้าเหมือนกระทะฟาดหน้าเข้าไปอะ แล้วหนูเข้าใจเลยคนอ่ะเข้าใจว่าหนูต้องไปทำศัลยกรรมแน่ๆนี่พูดจริงนะพอเราออกกำลังกายกินของดีกินอะไรดีเข้าไปนะพอมันแฟตลดและกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้น
มันคมขึ้นเอง
ใช่
จริงๆถ้าเกิดไม่มีโควิดขอบคุณในความโชคร้ายเหมือนกันนะโชคดีในความโชคร้ายไม่งั้นนางจะไม่มาอยู่เป็นแขกเรา แม่ไม่เคยอยู่เมืองไทยเลยใช่ออกเที่ยว
เขาใช้ชีวิต
ชอบส่องอินสตาแกรมสนุกมาก
แต่ไม่ว่าจะเที่ยวไหนนางไม่เคยลืมพกอะไรไปมันจนทำให้เราบอกแม่พี่อยากกินว่ะเฮ้ยแม่ส่งมาให้พี่หน่อยดิแล้วมันมีอะไรบ้างฉันเห็นเธอพูดเยอะหลายอย่างมากในที่สุดก็ได้มาวันนี้คุณผู้ชมจริงๆอันนี้ได้อันนี้ส่งของโควิดอันนี้คือ energy energy เราเป็นแนวพลัง บอกแม่ขอหน่อยได้ไหมที่มันเป็น energy
ดีดเลย
นางคิดออกมา นางคิดออกมา
เพราะว่าช็อตคืออะไร
ไม่ต้องกินซองน้ำด้วยแม่กินยังไง
ฉีกซองแล้วกรอกปากได้เลย
อย่างนี้เลยคุณแล้วกรอกเป็นขนม
ฉีก ใช่แล้วก็รสชาติดีเดี๋ยวอยากให้พี่ลองชิมแล้วบอกเลยว่าฮิตในหมู่ไหนรู้ป่ะช่างแต่งหน้าทำผม
ทำไมอ่ะ
วิ่งรอบงาน
วิ่ง
ก็หนูก็ให้กินไงแล้วก็ปรากฏว่ารับงานต่อได้อีกนะ
ทุกอันที่แม่ทำแม่กินเอง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แม่เลือกเรามั่นใจไม่สะสมในร่างกายแน่ มีถั่งเช่าค่ะ มีแปะก๊วย มีโสม เป็นสารสกัดจากธรรมชาติหมดเลย ลูกพีชค่ะ แล้วก็อิโนซิทอลค่ะ
ค่ะอันนี้ดีเลย
แล้วก็อะมิโนค่ะ คุณค่ะ
กล่องสี
ให้คุณแม่บอกให้ไหมคะ
อ๋อนี่รู้หมดรู้หมด
นี่ BIO ค่ะ BIO Bio เฮ้ยมีแต่ตัวพรีเมียมหมดเลยอะ
อะไรล่ะคุณแม่อะไรมั่ง
เปปไทด์สารสกัดชาเขียว
ค่ะ galacto-oligosaccharide โอ้โห คุณคะ
ขอดูเรื่อง brain ให้พี่ไฮายก่อนนะ ก็เป็นสารสกัดจากทับทิมสเปนโอ้โหแต่ละเลอค่ามากเลย แล้วก็มี L-arginine แล้วก็อีกอันนึงสารสกัดจากข้าว เบต้ากลูแคนจากยีสต์แล้วก็ใบบัวบกเทอรีน แล้วก็เปปไทด์ค่ะ
แม่ช่วงนี้พี่จะไม่มีเวลาไปทำหน้าทำตาเลยแม่จ๋า
ทุกคนมีปัญหาหมดนะคะ เหมือนมาพบแพทย์
ที่ปรึกษา
skin จ้ะคะ skin สีชมพูอ่ะ อันนี้สีชมพูค่ะ
ทุกอย่างเลยอะ
มี zinc amino acid salicylate นะ แล้วก็สารสกัดจากผลทับทิมสเปนนี่นะ แล้วก็มีนี่ fish collagen dipeptide นะ antinatin นะ ใบบัวบก ผงลูกพีชวิตามินอีสารสกัดโกจิเบอรี่ ผงบีทรูทสารสกัดจากข้าว
อย่างนี้วันละกี่ซองแม่
เช้าอย่างละ1 1 1 เลย แล้วไบโอไว้กินตอนกลางคืน
หนูกินทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่กินทุกอย่าง 1 กล่องมีทั้งหมด 26 ซอง
นิยามคำว่า power shot คืออะไร
ของแม่
Power Shot เนี่ยมันจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่จะทำให้ชีวิตคุณน่ะมันไปต่อได้อีก
วิธีการเลือกของแม่แม่เลือกทั้งหมดที่มาใส่เนี่ยสารสกัดแม่
1เลยได้ผลจริง 2 คือสารสกัดจากธรรมชาติล้วน 3 คือจะต้องกินง่าย 4 คือแคลอรี่น้อย 5 คือต้องอร่อย
คือทุกอย่างเดี๋ยวฉีกแล้วกรอกปากได้เลยไม่ต้องใส่กับน้ำไม่ต้องอะไรเลย
หลักในการทำธุรกิจของแม่คือ
1เลยคือต้องทำของดี
แล้ววันนี้แม่มานี่โปรหนักมาก
โปรสุดคุ้มของแม่คือ
วันนี้นะคะ 1 กล่องเนี่ย 1,990 บาทนะคะ แต่วันนี้จัดไปเลยนะคะ 3 กล่องแถม 1 กล่อง
อีก 1 กล่องเป็น4
เป็น4
แต่จ่ายเงินเหมือนซื้อแค่ 3 กล่องเท่านั้น ก็คือ 5,970 บาท สั่งซื้อทาง Line at High Power Shot หรือว่าสแกน QR code ได้เลย จัดส่งฟรีนะคะ ซื้อ 1 กล่องก็ส่งฟรี
งั้น Line แอดเลยนะคะ @High Power Shot
3 แถม 1 นะคะ เหมือนคุณได้ 4 กล่องแต่จ่ายเพียงแค่ 3 กล่องเท่านั้นค่ะเวลากินนะคะ ก็เลือกเลยค่ะ กินวันละซองก็เลือกกันว่าคุณอยากจะวันนี้คุณจะอยากเด่นเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะสูตรไหน
ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้ทาง Line at High Power Shot นะคะ
พันล้านอยู่ในมือคุณแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปีนี้ถึงแน่
สั่งเข้ามาคุณผู้ชมสั่งเข้าเลย Line แอดนะคะ @highpowershot
หรือโทรที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ
ก่อนจากกันนะคะแม่ค่ะเราก็จะมีคำคมตลอด
จัดให้แม่สิจัดให้แม่
อายุขนาดนี้แล้วนะคะคุณขาควรเอาเวลาไปสร้างตัวไม่ใช่มัวแต่สร้างภาพ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับพวกเราใหม่จันทร์ถึงศุกร์นะคะบ่ายโมง 15 ช่อง ONE31 วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากิน